วันนี้อยู่กับ กระบะหน้าหล่อเกียร์ออโต้สี่ประตู สวยใสไมล์น้อยมาชมกัน สวัสดีครับผู้ชมครับ ยังอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับช่วงนี้เจอกันต่อเนื่องมากเพราะว่ารถเข้าใหม่ช่วงนี้ เยอะมากนะครับอาจจะเป็นเพราะช่วงปิดไตรมาสนะครับ ของผมเองของร้านเองแล้วก็ของแฟนเองนะครับเป็นช่วงก่อนที่จะเข้าปีใหม่แน่นอนละรถเข้าใหม่ก็เยอะเหมือนกัน หลายคนถามหา ผมเอาหน้าหล่อส่วนใหญ่มีแต่เกียร์ธรรมดา มารีวิว นะขอดูหน้าหล่อเกียร์ออโต้หน่อยวันนี้ก็ไป เฟ้นหารถสวยๆสภาพดีๆมาอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า REVO Double Cab สองจุดสี่ E Plus Prerunner เกียร์ออโต้คันนี้นะครับนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล นะเกียร์อัตโนมัติคันนี้มาชมกันว่ามีจุดขายมีดีที่ตรงไหนบ้างเพราะว่า body รูปลักษณ์ภายนอกของของ REVO บล็อกนี้เองคือหล่อสมชื่ออยู่แล้วนะครับหล่อสมชื่ออยู่แล้ว นะคันนี้ได้สีขาวนะสีขาวเกียร์ออโต้ แน่นอนที่เห็นคือสีขาวก่อนอื่นเลยรอยจะชัดนะครับ อย่างที่เห็นผ่านเลนส์ตอนนี้คือรอยที่อยู่กันชนประกอบฝากระโปรงนะครับที่เป็นรอยสะเก็ดหินนี่มีแน่นอนนะครับจะบอกว่าไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้ <laughs> สีขาวเนี่ยเวลามันโดนกระเทาะหินกระเทาะเนี่ยมันจะเป็นสีดำๆนะครับเราสามารถที่จะแต้มสีหรือเก็บงานให้ได้ตัวนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่า confirm กันก่อนในเรื่องของสภาพอ่าก่อนอื่นดูก่อนนะถ้าเป็นตัว E Plus เนี่ยนะครับ E Plus E Plus Prerunner เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว cab เองหรือสี่ประตูเองก็จะเป็นไฟหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกตัวนี้ให้มาจากโรงงานนะ แล้วก็กระจังหน้าหล่อกระจังหน้าหล่อเป็นสีสามสีนะเป็นเป็นสีสีออกเป็นไง มี เทาดำทำแล้วก็สี เงินนะครับนะสีเงิน อันนี้คือด้านหน้า ที่มาของหน้าหล่อเอง นะครับ หน้าหล่อหรือหน้าล็อกโคแล้วแต่คนจะเรียกกันในภาษารถนะครับแต่แน่นอน สำหรับรถมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็คือ คัดรถเดิม คัดรถเดิมมานะครับคัดรถเดิมมา รีวิว มาจำหน่ายขายรถมือสองคุณภาพแน่นอนคันนี้เป็นปีสิบแปดนะครับแน่นอนหน้าหล่อต้องเป็นปีสิบแปดอยู่แล้วนะครับ นะ February ปีสองพันสิบแปดก็ตรงกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ จุดขายแน่นอนเราต้องดูเลยทุกคัน นะครับถ้าขยับก็ต้องว่าขยับแต่คันนี้น็อตไม่ขยับนะครับ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับสีทุกชิ้นเดิมจากโรงงานยังไม่ได้มีการไปทำทรงทำสีอะไรนะถ้าจะมีทำก็มีแต้มสีกันชนหน้านะครับหรือจะเก็บเลยก็แล้วแต่ลูกค้าคนใหม่ที่จะเป็นเจ้าของนะครับบล็อกเครื่องตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ลิตรนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี บล็อกหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับก็จะเป็นบล็อกตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน รีโวและก็ตัว Fortuner สองจุดสี่ นะครับคือบล็อกตัวเดียวกัน confirm สภาพห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างเดิมจากโรงงานทุกชิ้น นะครับรถปี สิบแปด และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมาก น้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปชมกัน และใครอยากเป็นเจ้าของนะโดยว่าโดยปกติถ้าใครเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเป็นหน้าหล่อเกียร์ออโต้แบบ E พัทตัวเนี้ย ผมจะขายอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง หรือ หกสิบเก้า นะครับ เจ็ดสองเก้า หรือ หกเก้าเก้า ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงที่เราปิดนะปิดยอดช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับ เอาราคาสำหรับคนที่ติดตามช่อง YouTube Channel เท่านั้นนะครับ ในเว็บไซต์ก็จะเป็น หกเก้าเก้า ในสื่อต่างๆที่ลงเป็น หกเก้าเก้า แน่นอนนะครับ แต่คนที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะ ปี สองพันสิบแปด นะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คือราคาค่าตัวของเจ้าหน้าหล่อคันนี้ ถ้ารู้ราคาแล้วยังไม่พอตามมาดูเลขไมล์ว่าสมเหตุสมผลไหมนะครับ สวยเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ เดิมๆจากโรงงานหมดเลยล้อแม็กเดิมยางเดิมๆนะครับบันไดคงบันไดข้างนี่คือเดิมจากโรงงาน ยังไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่ม ยังไม่มีลวดลายสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะครับ เนียนๆมาเลย นะแล้วก็เลขไมล์ นะ ไมล์น้อยที่ผมบอกจริงไหมนะครับนะสตาร์ทให้ดูเลย นะครับ สตาร์ทเครื่อง นะครับไมล์สี่หมื่นนะครับสี่หมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลไมล์สี่หมื่นโล นะรถสามปี นะครับสบายๆนะครับวิ่งปีละหมื่นกิโล นะภายในแน่นอนเราเป็นโทนสีดำนะสำหรับตัวโฉมนี้นะครับเป็นโทนสีดำเป็นเบาะผ้าสีดำเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับโหมด Eco Mode Power Mode มีเหมือนกันกับ Fortuner นะครับหน้าจอทัชสกรีนเหมือนกัน ใช้งานได้ง่ายเป็นแอร์ดิจิตอลเหมือนกัน นะครับแก้ไขเป็นแอร์แบบปรับมือนะครับ Fortuner สองจุดสี่ จะเป็นดิจิตอลนะครับแก้ไขข้อมูลนิดนึง นะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นออโต้ สองจุดสี่ ดีเซลสำหรับคนที่มองหารถออโต้ประหยัดน้ำมัน คือต้องบอกว่าอย่างนี้ รุ่นนี้เองเนี่ยเป็นรถเฉพาะกลุ่ม มาโดยส่วนใหญ่ก็คือ เขาจะซื้อเกียร์ธรรมดากัน นะครับเกียร์ออโต้นี่ถือว่ามีน้อยนะในตลาดนะมีน้อยในตลาดรถมือสองเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยปัจจัยที่คนซื้อรถป้ายแดงเนี่ยซื้อรุ่นนี้น้อย ก็เลยมือสองก็เลยมีน้อยนะครับเอาง่ายตีง่ายคือผมมีคันเดียวอ่ะปกติรีโวหน้าหล่อผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันจอดอยู่ที่ร้านเป็นเกียร์ธรรมดา แต่เกียร์ออโต้รุ่นนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับมีคันเดียวเท่านั้นตอนนี้ที่มีอยู่ในมือนะแล้วก็คัดสภาพมาอย่างที่เห็นเลยนะสี่หมื่นกิโล สี่หมื่นกิโลกับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวหน้าใหม่เลยหน้าหล่อไม่ใช่หน้าใหม่หน้าใหม่ออกมาแล้ว เอาเป็นว่าหน้าหล่อแล้วกันนะครับมีจอมีกล้องถอยให้ครบนะครับมีจอมีกล้องถอยให้ครบ นะ ก็น่าจะครบถ้วนนะน่าจะครบถ้วนในเรื่องของ ข้อมูลนะครับครบถ้วนในเรื่องของข้อมูลกับตัวปี สองพันสิบแปด คันนี้ใครมองหา Revo รุ่นนี้อยู่ TOYOTA REVO Double Cab นะ Double Cab สองจุดสี่ E Plus Prerunner เกียร์ออโต้คันนี้ ปี สองพันสิบแปด สองจุดสี่ ดีเซล ไมล์สี่หมื่น ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สอศักดานำมา confirm สภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ confirm สภาพให้เรียบร้อยแล้ว ทั้งในเรื่องของสภาพความเดิมนะเลขไมล์และก็ราคา ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์ และคนที่มองหารุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยเหมือนเดิมนะครับช้าไม่ทัน เพราะมันไม่ค่อยมีรถนะครับถ้าเกียร์ธรรมดานี่มาตอนไหนก็ได้ <laughs> มีเยอะมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ติดตามช่อง YouTube Channel ของมงคลเซ็นเตอร์ไว้เลย จะมีรถเข้าใหม่ทุกวันทุกสัปดาห์ ตอนนี้คือเข้าทุกวันแน่นอนนะครับ ฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย และท่านจะไม่พลาดการรับชมรถมือสองสภาพดีๆ สวยๆ ยังไม่ซื้อวันนี้ไม่เป็นไรนะครับดูไว้เป็นข้อมูล ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในอนาคต หรือใครตัดสินใจก็สามารถซื้อได้เลยนะครับคันนี้เป็นรถบุคคลธรรมดาซื้อสดไม่มีแวตนะครับ นะคันนี้แล้วก็วันนี้สอศักดาแล้วก็รีโวหน้าหล่อเกียร์ออโต้คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อน สวัสดีครับ